สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
BasketBros ครับ
พี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ
และหลังกล้องเรา
ต้นกิ่งมายาครับผม
เย้
วันนี้ได้ยินเสียงพี่ต้นนะ
<laughs> ดังหน่อยวันนี้เสียงดัง
โอเคเอ่อวันนี้นะครับพวกเราก็จะมา unboxing กับ Air Jordan ตัวที่เข้าไทยตัวล่าสุดเลยนะฮะ
ครับผม อ่าต้องเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะฮะ
อ่า นั่นก็คือ SEEK Thailand นะครับ
เย
ขอบ้พระคุณที่อยู่ด้วยกันมา
ครับผม
ตลอดแล้วก็ support เรามาโดยตลอดนะฮะ
ใช่
อ่ะ มาว่ากันเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่คือ Air Jordan สี่ ชื่อสีว่า Flight Nostalgia นะฮะ
อืมแปลว่าอะไรครับ
คิดถึงเที่ยวบิน
ใช่เหรอ
Nostalgia เนี่ยคือระลึกถึงคิดถึงอ่า
ระลึกถึง อ่า
Flight ก็คือเที่ยวบิน
อ่า
เออ ซึ่งเหรอวะ <laughs> มันก็ดูงงๆหน่อยอ่ะช่างมัน
<laughs> เออ
เราไปดูที่ตัวรองเท้าไปดูกันครับ
เออ โอเค ครับผม
อ่ะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ของพี่รักนะฮะ กล่องมันก็จะแบบเล็กๆหน่อยนะฮะ
ไม่เกี่ยวเว้ย
เดียว ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องของพี่ต้นนะพี่ เต็มโต๊ะ
นี่นะครับ
หอม
ลายสวยนะ ผมชอบลายมัน
ผมชอบกลิ่นกาวนะฮะ
ติดกาวนี่ เอานี่ออกอันนี้มันมันดูไม่สวยโอเค
อ่ะ นี่คือ Air Jordan สี่ Flight Nostalgia นะฮะ เป็นสีที่ไม่ใช่สี โอ จีนะครับไม่ใช่สี
อืมใช่ครับ
Original คือเดิมเนี่ย Air Jordan สี่ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะมีสี โอ จี อยู่ประมาณแบบ สี่ สี ห้า สีมั้ง เออนะฮะ
อืม
แต่ว่าสีที่ติดตาคนมากที่สุดก็จะเป็นตัว White Cement หรือว่า
ใช่
Toro แต่ Toro เนี่ยก็ไม่ใช่ โอ จี เหมือนกันนะ
อืม
เออ เป็นทำตอนหลัง
ใช่ แล้วก็มีมอเตอร์สปอร์ตอะไรประมาณนี้
อ่า ตัวสีน้ำเงิน ใช่ไหมน้ำเงิน Off White
ใช่
อืม อ่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่ง
เรามาว่ากันตัวนี้อะไรฮะ
จอแดนสี่เอ่อสีมา
อะไรวะ นั่นนั่นก็ไม่ใช่
มันจะ
โอ จี
ไม่ใช่ โอ จี ไง แต่ว่าเป็นสีที่คนเขาระลึกถึงมากที่สุดคือ
เออ อืม
ต้องการครอบครองมากที่สุดนะฮะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงสีอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า
เขาเรียกว่าไฟเลสอะไรประมาณนั้นแหละ
เออ
อืม
สี่เนี่ย
อืม
เอ่อ จริงๆ Air Jordan สี่ นะฮะ ตอนแรกที่ออกมานะครับ คนเนี่ยไม่ชอบ เออ แบบ เฮ้ย มันคืออะไร มันหน้าตาไม่ได้เลย เพราะว่าสามเนี่ย มันถูกดีไซน์ออกมาให้มันดูหรูหรา
อืม
ใช่ไหม ดูน่าใส่ แต่พอสี่ออกมาปุ๊บ มาเจออะไรเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ
ก็คือตะข่ายสวิง
คือ ใช่ สวิงอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
เอ่อจริงๆตัวเนี้ยครับมันถูกดีไซน์มาเพื่อให้แบบเป็นรองเท้าที่ performance มากขึ้นมากกว่า สาม นะฮะดังนั้นเขาก็จะต้องการที่แบบเหมือนเรื่องการระบายอากาศที่ดีขึ้นน้ำหนักเบาลง
อืม ครับ
แล้วก็แบบ traction ที่มันแบบดูดูดีขึ้น
เอ่อ นี่เราพูดถึงสมัยก่อนนะ
อ่าสมัยก่อน
อ่า
แต่ herringbone ก็ยังใช้ถึงทุกวันนี้นะ นี่ก็ herringbone แบบดุดันมาก
ใช่ ใช่ฮะ ก็คือเป็นคลาสสิกเลย
นะฮะ ใช่
จน จนถึงปัจจุบันนะฮะ
อืม
ลายนี้ก็ยังใช้กันอยู่
ครับ แล้วก็ Air Jordan สี่ เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ เรื่องแรกเลยก็คือการร้อยเชือกนะครับ รูร้อยเชือกของเขาเนี่ยสามารถร้อยเชือกได้มากถึง สิบแปด แบบ
อือหือ
นะครับ คือเป็นรองเท้ารุ่นแรก ๆ ที่สามารถ customize fit ได้ด้วยตัวเองนะฮะ ชอบความกระชับแบบไหนคุณก็ร้อยเข้ารูนั้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ในตอนนั้นเลยก็คือการที่เอาผ้า mesh ผ้า mesh คือผ้าตาข่ายนะครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ ผ้าตาข่ายไปชุบกับพลาสติก
อืม
เอ่อ เพื่อให้มันเกิดแบบความคงทนแข็งแรงมากขึ้น
อืม
เออ แล้วก็ลดน้ำหนักของตัวรองเท้าลง
ครับ ก็คือเทคโนโลยีในสมัยนั้น
ใช่ ที่แบบโดดเด่นมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยแหละ มันคือ มันคือจุดเด่นของ Air Jordan สี่ นะครับ หลังๆเนี่ยถามว่า Air Jordan สี่ ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะว่ามันมีสีสวยๆ ออกมาเรียงกันเป็นตับเลย
โอ้
ยิ่งแบบตอนที่ทำกับตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของ Air Jordan สี่ เลย ก็คือตัวที่ทำเอ่อ collab กับ Undefeated นะฮะ
อีกตัวหนึ่งครับ
Super Superman
Eminem
อ่าใช่ไหมเนี่ย Eminem Superman
คืออะไรอะไรที่มันหายากๆทำน้อยๆอะไรเงี้ย
Undefeated เออ
คือใครได้ครอบครองคือแม่งเป็นพระเจ้าอ่ะ
ใช่ แล้วมันก็เกิดกับ Air Jordan สี่
ใช่ฮะ
เยอะแยะไปหมดนะฮะ รวมถึงล่าสุดเนี่ยที่ทำกับ Travis Scott
อือ
เออ เนาะไอตัว Cactus Jack
ครับ
ตัวนั้นนะฮะ เนี่ยครับ Air Jordan สี่ ก็เลยกลายเป็นโมเดลที่แบบคนนิยมใส่เยอะมากนะฮะ แต่ว่าจะเป็นในเชิงแบบแฟชั่นไลฟ์สไตล์มากกว่า
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะเรามาว่า
คือสมัยนี้มันไม่มีใครมาใส่เป็น performance แล้วล่ะ
อ่ะ ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ครับ
ผมก็ขออีกหน่อยหนึ่งก็คือว่า เอ่อ หลายๆคนเนี่ยถามมาว่าพี่ตัวเรโทรตัวนี้ผมใส่เล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แล้วผมก็ตอบทุกครั้งนะฮะ วันนี้ก็เลยขอบอกออกกล้องเลยว่า
ครับ
ตัวเรโทรนะครับทำมาเพื่อใส่หล่อไม่ใช่ใส่เล่นนะครับ เพราะเทคโนโลยีเก่ายังไงก็เทียบกับเทคโนโลยีปัจจุบันไม่ได้
ถูกต้อง
นะครับ ไม่ว่าสมัยก่อนมันจะดีแค่ไหนก็ตามนะฮะ อ่ะ เป็นการจบเรื่องนั้นไป เอ่อ เมื่อกี้ผมจะพูดเรื่องอะไรผมลืมเลย อ๋อ เรากลับมาว่ากันถึงตัว Flight Nostalgia มั่ง
ครับ อ่า สีนี้เลย
นะครับ สีนี้
เมื่อกี้เราเกริ่นถึงประวัติของมันไปแล้วว่ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่า ถูกต้อง
ทีนี้มาถึงสีนี้บ้างเป็นยังไง
สีนี้นะครับ เรา เราจะสังเกตเห็นว่าตัวหนังเนี่ย มันจะเป็นหนังแบบแบบใหม่ที่เราไม่ค่อยเห็น นะฮะ มันจะเป็นเหมือนแบบหนังยับที่ไม่ใช่ Tumble Leather
อืม เออ ใช่ใช่
ธรรมดา ไอแบบที่
มันมันมันจะยับมันก็ไม่ยับนะ
ใช่ มันยับ ยับหน่อยๆ ยับบางๆเออ
เออใช่
มันจะไม่ใช่ Tumble Leather ที่เราเห็นกันตลอด
ครับ แล้วเอ่อผมจะเห็นตัวเรโทรหลายๆตัวนะฮะทำหนังประเภทนี้ออกมาในปัจจุบัน
อ่ะกำลังจะบอกว่าเราจะสามารถเห็นหนังแบบนี้ได้กับ Air Jordan หก
อืม
Flint นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มีขายที่
อืม
Seek Thailand นะครับสามารถไปหาซื้อได้
นี่ อันนี้ก็มีขายที่ซีกนะ
อ่า ใช่ อ่ะ ตัวตัวหนังตัวนี้นะฮะ จากที่ผมสัมผัสมาเนี่ย คือหนังดีนะ วัสดุดีเลย การตัดเย็บคุณภาพ พี่ดูรอยเย็บดิโคตรเนียนเลย
ครับใช่ใช่
เออคุณภาพคือคือดีอะครับ
คือ มันเป็นงานคลาสสิกอ่ะ
อืม เป็นงานคลาสสิก แต่ว่าตัวเนี้ย เอ่อ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่สี โอ จี เนาะเขาก็เลยไม่ทำเป็น
ครับ
โอ จี ออกมา สังเกตได้จากด้านหลังยังเป็นรูป Jumpman ไม่ใช่ Nike Air
อ่าใช่แล้วก็ไม่มีป้ายเอ่อพวงกุญแจ
สี่มีด้วยเหรอ
จำไม่ได้ว่ะมี
มีแค่สามเปล่า
รู้สึกจะมีนะ
สี่มีเหรอ ไม่รู้ว่ะ
ใช่ใช่คุ้นๆอ่า
เกิดไม่ทัน
<laughs>
อ่ะ แล้วก็ตรงพื้นนะฮะ ก็เป็นรูป Jumpman เหมือนกัน ไม่ใช่คำว่า Nike
อืม
นะฮะ ตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงสีแบบลายของมันเนี่ย
อันนี้ มันเหมือนกับเป็นการ
ละเลงสี <laughs> ละเลงแบบเหมือนเรียกว่าอะไร
อ่าเออราดสีอ่ะราดให้เป็นเส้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 นอย่างเงี้ย
ลากสี เออ ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ
คือมันสวยตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ รองเท้าตัวนี้นะครับ วางขายที่ Seek Thailand นะฮะ
ครับผมทั้งสามสาขานะครับ
ทั้งสามสาขาในวันที่
ใช่
แปด มีนาคมที่จะถึงนี้
อืม วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
นะฮะ วันนี้วันที่ เจ็ดป่ะวะ
เจ็ดเจ็ด
<laughs> ก็คือวางขายวัน
อ่า
วันพรุ่งนี้วันที่
เออวันพรุ่งนี้ครับผมครับ
แปดคือวันศุกร์นะฮะ ก็ด้วยราคาป้ายอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาท
ครับ
นะครับ เอ่อ สำหรับแฟนๆ ที่แบบเป็นแฟนจอร์แดนนะครับ ผมคิดว่าผมคงไม่ต้องพูดมากแหละว่าสีมัน
ใช่
มันสวยแค่ไหน
ใช่ฮะ
นะฮะ เอ่อ โดยเฉพาะสีแบบ clean clean clear อย่างเงี้ย ก็บอกสั้นๆง่ายๆ
ต้องมี
ไปเอา นะฮะ อ่ะ วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวยังไงเราว่ากันใหม่นะฮะ ไปละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ